Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
Single Being ตอนนี้หมอจะมาคุยให้ฟังถึงการกินยังไงให้สมองไม่เสื่อมนะคะ โดยที่เราจะพูดไปถึงเรื่องของ แพทเทิร์น หรือรูปแบบการกิน ลงลึกไปถึงสารอาหารว่าตัวไหนบ้างที่เด็ดๆ แล้วก็อยู่ในอาหารประเภทไหน แล้วก็พูดถึงเรื่องของ ไอ เอฟ หรือว่า Intermittent Fasting แล้วก็ Calorie Restriction กับเรื่องราวของการชะลอการเสื่อมของสมอง ติดตามฟังกันค่ะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลกับ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณรู้สึกดีที่อยู่เดี่ยวค่ะ พบว่าโลกของเราเนี่ยนะคะ ประชากรโลกก็จะแก่ขึ้นเรื่อยๆ แต่พูดถึงความแก่หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ แก่หมายถึงว่าอะไร โดย definition ก็คืออายุ หกสิบห้า นะคะ ขึ้นไป ซึ่งเขาพบว่าในปี สองพันหกสิบ เนี่ย ประชากรทั่วโลกเนี่ยจะมีคนที่เรียกว่าelderly หรือว่าคนแก่อยู่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็ลองบวกลบกันไปดูนะคะ ว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ตอน สองพันหกสิบ อายุจะเกิน หกสิบห้า หรือยัง ถ้าเกินแล้วคุณก็จะกลายเป็นหนึ่งใน elderly population ของโลกนี้ค่ะ หลายคนพอพูดถึงความแก่ก็รู้สึกว่าไม่อยากแก่นะคะ เพราะว่าพอเราพูดถึงความแก่เราก็จะนึกถึงไปว่า อืม มันก็คงจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เสื่อมที่เหี่ยวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณ เรื่องของกล้ามเนื้อ แล้วก็แน่นอนที่สุดเรื่องของสมอง หมอเคยได้ยินหลายๆคนบอกว่าไม่อยากแก่เพราะที่กลัวที่สุดก็คือไม่อยากให้สมองเนี่ยเสื่อมหรือว่าหลงๆลืมๆ ซึ่งจริงแล้วการที่เรารู้สึกว่าแก่แล้วสมองต้องเสื่อมเนี่ยมันก็ไม่เสมอไปนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องเก่า คือถ้าเกิดทฤษฎีโบราณเนี่ยเราก็จะบอกว่าเออเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่แก่แล้วจะต้องเหี่ยวแก่แล้วจะต้องเสื่อม แต่ว่าด้วยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่เราค้นพบวิธีการดูแลตัวเอง วิธีที่เราจะชะลอวัยหรือว่า reverse กระบวนการแก่เนี่ย มันก็จะทำให้จริงๆในอนาคตคนที่อายุมากไม่ว่าจะ หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ เนี่ย มันจะไม่ได้เหมือนกับคนที่อายุ หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ ในปัจจุบัน โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ารู้จักที่จะดูแลตัวเองได้เร็ว หมอเชื่อว่าคนเราเลือกที่จะแก่แบบสุขภาพดีได้ แก่แบบที่ไม่เสื่อมได้ หรือว่าอายุมากแล้วก็ยังดูดีไม่ว่าจะภายนอกหรือว่าภายในได้นะคะ พูดถึงเรื่องของการชะลอวัยจริงๆเนี่ยหมอเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหลายเล่ม เรื่องของสมองเนี่ยจริงๆมีเล่มนึงเคยเขียนแต่มันนานมากแล้ว แล้วก็ไม่มีบนแผงหนังสือละ ชื่อ Anti Aging สวยปิ๊งสมองไบรท์ ก็คือพูดถึงการดูแลตัวเองที่จะ ช่วยให้ผิวแล้วก็สมองเนี่ยดี เพราะจริงๆแล้วสองอวัยวะเนี่ยมันมีความใกล้กันในเรื่องของการดูแล ในเรื่องของสารอาหาร ในเรื่องของการถูกทำลายนะคะ สมองนี่จริงๆเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลย คือเทียบไปโดยน้ำหนักเนี่ยนะสมองเนี่ยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเรา แต่คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าสมองอ่ะกินจุมาก คอนซูม หรือว่าใช้พลังงานเนี่ยราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ total ทั้งหมดนะคะ ก็คือมันเป็นอวัยวะที่ตัวเล็กแต่กินจุนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เรารับประทานอาหารอะไรเข้าไป มันมีผลกับสมองมากๆพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งหมอก็ไป ได้อ่านเจอ paper หนึ่งแล้วรู้สึกชอบก็เลยอยากที่จะมาแชร์ มันเป็น paper ที่ชื่อว่า Nutrition for the Aging Brain นะคะ มันตีพิมพ์ลงในวารสาร Aging Research Reviews ปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริงไม่ได้ใหม่มากละ แต่ว่าหมอเพิ่งมาได้อ่านนะ แล้วอ่านแล้วก็รู้สึกว่า เออ เขาก็รีวิวได้ค่อนข้างดี ไอ้ตัว paper เนี่ยเขาก็เริ่มด้วยการที่เขาไปแบบพยายามจะเจาะว่าปัจจัยหลักๆที่ทำให้สมองเราอ่ะเสื่อมหรือว่าถดถอยไปตามวัย มีปัจจัยอะไรบ้างที่มีเหมือนมีงานวิจัย อันที่หนึ่งเลยก็คือโรค พบว่าโรคอย่างโรคในกลุ่มของ เอ็น ซี ดี อ้วนลงพุง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวาน การที่เป็นโรคในกลุ่มนี้มันจะเร่งกระบวนการถดถอยหรือเสื่อมของสมองได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องพยายามที่จะ ป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคในกลุ่มนี้ หรือถ้าเป็นโรคในกลุ่มนี้แล้วก็ต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด โลหิตจางนะคะ เขาบอกว่ามันมีหลักฐานเรื่องของการเป็นโลหิตจางเรื้อรังกับการที่สมองเนี่ยเสื่อมถดถอยค่อนข้างมาก แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของอนุมูลอิสระนะคะ ถ้าใครที่ติดตามฟัง Single Being หรืออ่านงานของหมอเรื่อยๆก็จะคุ้นกับคำนี้เนาะอนุมูลอิสระก็เปรียบเสมือนขยะหรือของเสียที่เกิดขึ้นในร่างกายเราทุกๆวันนะคะ เป็นผลจากการเผาผลาญการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งปกติร่างกายเราก็จะกำจัดอนุมูลอิสระได้ดี แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นหรือเราสร้างอนุมูลอิสระมากเกินไป ไม่ว่าจะจากการกินที่ไม่ดี การนอนไม่พอ ความเครียด มลภาวะทางอากาศ อะไรก็ตามที่ทำให้อนุมูลอิสระมันล้น มันก็จะทำให้ร่างกายเราแก่ได้ รวมถึงสมองเราด้วย ปัจจัยต่อมาหรือกลไกต่อมาคือเรื่องของ neuroinflammation หรือการอักเสบนะคะ เช่นกันหมอเล่าถึงการอักเสบอยู่บ่อยครั้ง การอักเสบที่เกี่ยวข้องกับการแก่เนี่ยเป็นการอักเสบในระดับโมเลกุล เป็นการอักเสบที่มองไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่า ไม่ได้มีอาการ แต่เป็นการอักเสบที่มันเกิดขึ้นในระดับในเซลล์เราเลย ซึ่งการอักเสบเหล่านี้ก็ส่งผลเร่งการเสื่อมหรือการแก่ของอวัยวะต่างๆ รวมถึงสมองด้วย ดังนั้นปัจจัยอย่างที่ว่าเป็นเชิงทฤษฎีละ มาในเชิงอาหาร เขาก็มาดูว่าแพทเทิร์นหรือรูปแบบการกินแบบไหนที่ดีต่อสมองหรือว่าที่ชะลอการเสื่อมของสมอง พบว่าแพทเทิร์นการกินที่เข้าวินอันดับหนึ่งเลย ก็คือเรื่องของ Mediterranean Diet นะหรือการรับประทานอาหารในแบบ Mediterranean หลักๆของ Mediterranean Diet เนี่ยก็คือ หนึ่ง มีการทานผักผลไม้ค่อนข้างเยอะ เยอะเอาแค่ไหนบอกว่าเราอาจจะตั้งเป้าว่าอย่างน้อยวันหนึ่งห้ากำมือผักผลไม้รวมกันทุกมื้อ นอกจากนี้เนี่ย Mediterranean Diet ก็ยังเน้นไปที่การรับประทานพวกธัญพืชไม่ขัดสี ถั่วต่างๆ ปลานะคะ และแน่นอนที่สุดก็คือน้ำมันมะกอก ซึ่งเป็นแหล่งของกรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพ pattern ของ Mediterranean Diet เนี่ยเขาจะไม่ค่อยทานพวกเนื้อแดงนะคะ หรือว่าพวก dairy products นะคะ ก็คือพวกนมผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยไม่ได้ทานเยอะนะคะ ถ้าเทียบกับพวกการรับประทานแบบ Western หรือว่าการทานของคนอเมริกาหรือยุโรปนะ Mediterranean เนี่ยก็จะทานพวกนี้น้อยกว่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Mediterranean เนี่ยจะทานพวกอาหารที่มีโพลีฟีนอลค่อนข้างสูง โพลีฟีนอลก็คือจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่ดีกับสุขภาพแล้วดีกับสมอง ซึ่งเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังถึงโพลีฟีนอลแยกอีกทีนึง เพราะว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากในเรื่องของสมองค่ะ กลับมาที่สารอาหารประเภทไหนที่พบว่าช่วยในเรื่องของการชะลอการเสื่อมของสมอง อันนี้ก็เป็นอีกงานวิจัยหนึ่งใน Oregon Brain Aging Study นะคะ ซึ่งเขาไปเอากลุ่มตัวอย่างนะ อายุเฉลี่ย แปดสิบ กว่าเนี่ย ราว หนึ่งร้อยสี่ คน แล้วก็เหมือนมาดูว่า แพทเทิร์น การกินนะคะ สารอาหารนะคะ ระดับของสารอาหารแต่ละตัวในเลือด กับการถดถอยของสมองเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันบ้างไหม แล้วเขาก็พบว่าในกลุ่มคนที่มีระดับของสารอาหารประเภทหรือวิตามินในเลือดเนี่ย ในกลุ่มของวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน D และโอเมก้าสาม สูง จะเป็นกลุ่มคนที่มีการถดถอยของสมองหรือการเสื่อมของสมองเนี่ยน้อยกว่านะคะ นั่นก็แปลว่ากลุ่มวิตามินเหล่านี้เป็น นิวเทรียนต์ที่ดีกับสมองนะคะ ก็พบว่ามันสัมพันธ์กัน เรามาดูทีละตัว วิตามิน B นะ จริงๆ วิตามิน B อ่ะมันมีงานวิจัยมานานแล้วแหละว่าช่วยในเรื่องของการทำงานของสมองนะคะ เรื่องของระบบเส้นประสาทหรือสมองต่างๆนะคะ แล้ววิตามิน B จริงๆก็เป็นวิตามินพื้นฐานที่สำคัญ มีตามอาหารตามธรรมชาติหลายอย่างเลย เพียงแต่ว่าอาหารบางอย่างเนี่ยพอเราผ่านกระบวนการ process กระบวนการแปรรูปแล้วอะวิตามิน B มันหายไป อย่างเช่นพวกแป้งขัดขาวหรือว่าขนมปังขาวอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้วิตามิน B อ่ะหายไป ดังนั้นถ้าเราอยากที่จะทานอาหารให้ได้วิตามิน B ก็อาจจะต้องพยายามเน้นไปที่อย่างพวกธัญพืชไม่ขัดสี แทนที่จะทานขนมปังขาวก็ทานเป็นขนมปังที่มีเปอร์เซ็นต์ของแป้งโฮลวีตเยอะหรือว่าโฮลไรเยอะ หรือแทนที่จะทานข้าวขาวก็ทานเป็นข้าวกล้องนะคะ แล้วก็ในอาหารอื่นๆอย่างเช่นพวกไข่ พวกถั่วทั้งหลาย พวกอะโวคาโด ปลาแซลมอน ปลาทูน่า เหล่านี้ก็จะเป็นแหล่งอาหารที่มีวิตามิน B สูง แล้วก็ทานแล้วก็จะดีกับสุขภาพสมอง มาที่ตัวที่สองคือวิตามิน C ค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะ เขาพบว่าการที่มีระดับของวิตามิน C ในเลือดสูงเนี่ยก็สัมพันธ์กับการที่สมองเนี่ยถดถอยช้าลงนะคะ วิตามิน C พบในไหนบ้าง ก็ในพวกผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ ในพวกพริกหวานนะคะ ในพวกมะเขือเทศ ในผลไม้กลุ่มเบอร์รี่ ก็จริงๆก็คือในผักผลไม้ทั้งหลายเนี่ยแหละ ต่อมาคือวิตามิน E วิตามิน อี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ พบในถั่วอัลมอนด์นะคะ ทานได้จากในถั่วอัลมอนด์หรือว่าในพวกเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวันนะคะ หรือว่าพวกผักสปินัชต่างๆ ถ้าเกิดใครที่ตาม ไอ จี หมอก็จะเห็นว่าบางทีหมอก็จะชอบเอาไอ้พวกเมล็ดอาหารนกเหล่านี้มาโรยสลัดหรือโรยถั่วอะไรต่างๆ จริงๆคืออย่างเวลา snack เวลาอยากกินขนมอะไรเล่นๆน่ะหมอก็จะเลือกทานในกลุ่มพวกนี้เหมือนกันก็คือถั่วหรือว่าพวกเมล็ดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เพื่อจะได้ได้ทั้งเส้นใยอาหารได้วิตามิน อี ด้วย ต่อมาคือวิตามิน ดี วิตามิน ดี หลายๆคนจะทราบว่ามันเกี่ยวข้องกับกระดูกเนาะ แต่จริงๆแล้วนอกจากกระดูกค่ะ มันไปช่วยในเรื่องของสมองด้วยนะคะ อย่างงานวิจัยที่ว่านี้ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนขาดวิตามินดี เพราะว่าไม่ค่อยถูกแดด ดังนั้นการออกไปตากแดดอ่อนๆบ้าง ตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นเล่นกีฬาที่มัน outdoor บ้าง หรือมีกิจกรรมที่มัน outdoor บ้างเนี่ย มันก็ช่วยให้เราได้ถูกแดดบ้าง ร่างกายได้สังเคราะห์วิตามินดีบ้าง รวมถึงในอาหารอย่างเช่นปลานะคะ หรือว่าถ้าทานเป็นนมเนี่ย มันก็จะมีนมบางอย่าง บางประเภท บางยี่ห้อที่เขาเสริมวิตามินดีเข้าไป อันนี้ก็จะใช้ได้อยู่ นี่ก็คือเป็นแหล่งของวิตามินดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลย ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นอยู่ว่ามันสำคัญกับสุขภาพสมอง ก็คือกรดไขมันโอเมก้าสามอันนี้ก็คือไม่ว่าจะในเด็กหรือในผู้ใหญ่ การทานกรดไขมันโอเมก้าสามสม่ำเสมอนะคะ ก็จะส่งผลดีกับสุขภาพสมอง ซึ่งในแหล่งอาหารนะมีที่ไหนบ้าง แน่นอนถ้าตำราฝรั่งเนาะ เขาก็จะพูดถึงปลาอย่างเช่น แซลมอน แมคเคอเรล ทูน่า ปลาซาดีน อะไรเงี้ย แต่ถ้าในปลาไทยๆนะคะ ก็พบว่าอย่างปลาจาระเม็ดขาว ปลาสำลี ปลากระพงขาว ปลากระพงแดง ปลาดุกปลาสวาย ปลาช่อน เหล่านี้ก็เป็นแหล่งของโอเมก้าสามเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็คือเหมือนกับพยายามทานปลาให้หลากหลายอะหมอว่าคือแล้วก็อาจจะดูว่าเช็คว่าอาทิตย์นี้เราทานปลาแล้วหรือยังนะ อาจจะเอมสัก สามถึงห้า มื้อที่ควรจะต้องมีปลานะ เป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็ทานให้หลากหลายสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าแบบ เอ๊ะ ฉันจะทานแต่แซลมอนก็ทานแซลมอนทุกมื้ออะไรเงี้ย แต่ทานให้หลากหลายอย่างนั้นจะดีกว่านอกจากพวกปลาเนาะ อาหารทะเลอื่นๆก็มีโอเมก้าสามเช่นกัน และถ้าสำหรับคนที่แบบเป็นวีแกนหรือมังสวิรัตินะคะ ก็อาจจะไปทานโอเมก้าสามจากพวกเมล็ดแฟลกซ์นะ เมล็ดเชีย แล้วก็ถั่ววอลนัทนะคะ พวกนี้ก็พอได้อยู่ อีกสารอาหารนึงที่น่าสนใจค่ะ ก็คือลูทีน ถ้าใครที่เป็นสายสุขภาพอาจจะคุ้นๆเนาะ ลูทีนก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างโด่งดังตัวนึงในแง่ของสุขภาพตานะคะ ลูทีนกับซีแซนทีนเนี่ยก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีงานวิจัยเยอะว่ามันช่วยชะลอการเสื่อมของตา โดยเฉพาะเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมที่มาตามวัย ตามธรรมชาติเนี่ย ลูทีนเราจะพบในผักใบเขียวนะคะ โดยเฉพาะพวกเคลหรือว่าบรอกโคลีนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทานผักใบเขียวเป็นประจำก็ดีกับทั้งสุขภาพตาแล้วก็สุขภาพสมองด้วย เขาพบว่ากลุ่มตัวอย่างนะคะที่มีระดับของลูทีน สูงเนี่ยก็จะมีเรื่องของการทำงานในส่วนของความจำที่ดีกว่ากลุ่มที่มีลูทีนต่ำ อีกอันนึงที่พบ pattern เลยก็คือพบว่าในคนที่มีกรดคอเลสเตอรอล เอช ดี แอล หรือว่าคอเลสเตอรอลตัวดีในเลือดสูงเนี่ยมักจะมีการเสื่อมของสมองเนี่ยน้อยกว่าคนที่มี เอช ดี แอล ต่ำ เอช ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลตัวดีนะคะ เพิ่มจากอะไรได้บ้าง การออกกำลังกายค่ะนะคะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอก็จะช่วยให้ เอช ดี แอล เนี่ยมีระดับที่ดีขึ้นได้ นอกจากนี้นะคะ อีกแร่ธาตุหนึ่งก็คือซิงค์หรือว่าแร่ธาตุสังกะสี ซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินกันอยู่ พบว่าตัวเนี้ยก็มีส่วนช่วยชะลอการเสื่อมของสมองเช่นกัน แต่ว่าแนะนำว่าให้ทานจากอาหารไม่ใช่จาก supplement หรือว่าอาหารเสริมนะคะ จากอาหารเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะคะ ซีฟู้ดทั้งหลาย oyster นะคะ แล้วก็พวกถั่วต่างๆ ก็จะมีซิงค์ อีกตัวหนึ่งที่พบว่ากินแล้วชะลอวัยให้สมองได้ดีก็คือ โพลีฟีนอล ที่หมอกล่าวไปถึงตอนต้นเนาะ โพลีฟีนอลเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จริงๆแล้วมีตามอาหารในธรรมชาติหลายอย่าง แล้วก็มีหลายๆการศึกษาที่พบว่าโพลีฟีนอลเนี่ยช่วยชะลอการเสื่อมของอวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะสมองค่ะ มีการศึกษาในอิตาลีนะคะที่เขาเอากลุ่มตัวอย่างมาวัดระดับของโพลีฟีนอลในปัสสาวะ ซึ่งก็คือหมายถึงว่าถ้าใครที่มีระดับตัวนี้ในปัสสาวะสูงก็น่าจะเป็นคนที่ทานโพลีฟีนอลเยอะนะคะ เขาพบว่ากลุ่มคนที่ทานโพลีฟีนอลเยอะเนี่ย มีเรื่องของอัตราการตายเนี่ยน้อยกว่า แล้วก็มีการถดถอยของสมองเนี่ยน้อยกว่าคนที่ไม่ค่อยทานอาหารที่มีโพลีฟีนอลนะคะ ถามว่าโพลีฟีนอลมีในอาหารประเภทไหนบ้าง ก็อย่างถ้าในผลไม้นะคะ ก็จะมีในพวกองุ่น แอปเปิล ลูกแพร เชอร์รี่ เบอร์รี่ มีในชา มีในกาแฟ นะคะ มีในช็อกโกแลต มีในถั่วต่างๆ มีในไวน์แดงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทานมากไปก็ไม่ดี นอกจากนี้เนี่ยโพลีฟีนอลยังมีใน cinnamon อันนี้เป็นการทดลองในหลอดทดลองเนาะ พบว่าโพลีฟีนอลจาก cinnamon ไปช่วยยับยั้งโปรตีนที่ไปเร่งการเกิดของกระบวนการอัลไซเมอร์ นะคะ นั่นก็คือน่าจะมีผลดีกับการชะลอการเกิดอัลไซเมอร์ ดังนั้นอันนี้ก็คือสารอาหารที่พบว่าเป็น nutrient เด่นๆ ที่ช่วยชะลอการเสื่อมของสมองนะคะ ทีนี้ถามว่าและอย่างอื่นล่ะ นอกจาก pattern แบบเมดิเตอร์เรเนียน นอกจาก nutrient เด่นๆ ที่หมอเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ มีอะไรอีกไหมที่ช่วยชะลอการเสื่อมของสมองได้นะคะ ก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการ calorie restriction นะ หรือว่าการที่เราจำกัดแคลอรี่ไม่รับประทานอาหารมากเกินไปนัก หรือว่าการทานแบบ intermittent fasting ก็คือทานแบบอดบ้าง แล้วก็มีช่วงที่ fasting บ้าง สองตัวเนี้ยเป็นอะไรที่มีงานวิจัยเหมือนกัน ว่าช่วยในเรื่องของชะลอการเสื่อมของสมอง โดยเฉพาะสมองส่วน ฮิปโปแคมปัส หรือส่วนที่เป็นความทรงจำ แล้วก็ช่วยให้การไซแนปหรือการสื่อสารกันของสมองเนี่ยดีขึ้น โดยตัวการทำ ซี อาร์ หรือว่า Calorie Restriction เนี่ยมันก็มีงานวิจัยทั้งแบบจำกัดที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าสมมุติถ้าเราเนี่ยต้องการแคลอรี่ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ สองพัน นะถ้าลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือลดไป สองร้อย ก็คือจำกัดให้กินไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย นะคะอย่างเงี้ยจริงๆบอกว่าในความเป็นจริงในทางปฏิบัติการนับแคลอรี่มันทำได้ยากเนาะบอกว่าเราอาจจะใช้ลักษณะว่าพยายามกินให้อิ่มแค่แปดในสิบส่วนของท้องก็ได้เป็นหลักของทางโอกินาวานะคะก็คือสมมุติถ้าเราอะรู้ว่าเรากินเท่านี้มันคืออิ่มเต็มสิบ เราไม่ต้องกินให้อิ่มเต็มสิบค่ะเราลองกินให้อิ่มแค่แปดในสิบหรือเจ็ดในสิบแล้วมันสบายท้องกว่าอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยๆลดปริมาณลงนิดๆนิดๆไม่ต้องกินเยอะเกินไม่ต้องกินจนอิ่มแบบอิ่มมากทุกมื้ออันเนี้ยก็เป็นแบบการทำ ซี อาร์ แบบง่ายๆเนาะโดยที่ไม่ต้องมานั่งนับแคลอรี่หรือการทำ fasting บ้างนะคะก็จะมีทั้ง intermittent fasting ซึ่งอันนี้หมอเคยพูดถึงบ่อยแล้วแหละใครที่ฟัง Single Being ก็น่าจะคุ้นกันอยู่หรือว่าจะไปดูใน อี พี เก่าๆก็ได้เรื่องของการทำ ไอ เอฟ ก็มีการทดลองแต่ยังเป็นการทดลองในสัตว์เนาะว่ามันช่วยในเรื่องของชะลอการเสื่อมของสมองได้ส่วนการทดลองในคนคิดว่าคงต้องรอกันต่อไป นี่เราพูดถึงว่ากินแบบไหนดีต่อสมองแล้วแล้วกินแบบไหนที่ไม่ดีต่อสมองบ้างล่ะ อ่าแน่นอนค่ะอันที่หนึ่งการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปก็ส่งผลเสียต่อสมอง สอง การรับประทานไขมันทรานส์มากเกินไปก็ส่งผลต่อการเสื่อมของสมองเช่นกันไขมันทรานส์มีอยู่ในไหนบ้างก็ส่วนใหญ่จะมีในอาหารทอดขนมขบเคี้ยว แล้วก็การที่เราปล่อยให้เราน้ำหนักตัวเยอะเกินไปมีภาวะอ้วนลงพุงเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดหัวใจการที่เราเป็นโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี เหล่านี้ก็จะไปเพิ่มการถดถอยของสมองสปีดการถดถอยของสมองให้เร็วขึ้นได้ดังนั้นเราก็พยายามเลี่ยงไม่ให้เป็นโรคเหล่านี้ดูแลตัวเองนอกจากอาหารแล้วแน่นอนที่สุดการออกกำลังกายนะคะพบว่าการออกกำลังสมองที่ดีที่สุดก็คือการไปออกกำลังร่างกายเราเนี่ยแหละเพราะการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะมันก็จะช่วยลดในเรื่องของความดันโลหิตลดการเกิดการอ้วนลงพุงนะคะทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้นการที่เลือดไปเลี้ยงสมองทำได้ดีขึ้นโฟลว์ได้ดีขึ้นนะคะดังนั้นการออกกำลังกายก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องทำควบคู่กับการกินให้ดีสรุปแล้วสิ่งที่หมอเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือว่าสมองของคนเราเป็นอวัยวะที่กินจุนะคะกินเก่งแล้วก็ต้องการการดูแลการดูแลที่ต่างกันส่งผลให้เวลาเราแก่ไปแล้วสมองเสื่อมเร็วช้าต่างกันหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลมากๆเลยก็คืออาหาร ซึ่งอาหารที่หมอเล่าให้ฟังในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะการเน้นทานผักผลไม้เยอะการทานธัญพืชไม่ขัดสีการทานถั่วเยอะการทานเรื่องของเมล็ดอาหารนกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันการทานโอเมก้าสามจากปลาอาหารทะเล แล้วก็การที่เราเลี่ยงไม่ทานอาหารที่ไม่ดีกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นของทอดหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป ทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของสมองของเราได้ค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังคิดว่าฟังแล้ว เอ๊ะ มันน่าจะมีประโยชน์นะ หรือมีเพื่อนที่ชอบบ่นเรื่องของสมอง อยากจะดูแลสมอง ไม่อยากให้สมองเสื่อม หรือบ่นว่าเริ่มหลงหลงลืมลืมแล้ว ก็แชร์ไปให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักฟังได้นะคะ มาให้รักดูแลชีวิตไปด้วยกันค่ะ ฝากติดตาม Single Being ในทุกช่องทางที่คุณสามารถรับฟังนะคะ ตอนนี้หมอมีเว็บไซต์ของตัวเองแล้วนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ธิดาการ ดอท คอม เข้าไปดูได้นะคะ ในนั้นก็จะมีทั้งเรื่องของพอดแคสต์ตอนต่างๆ มีบทความที่หมอเขียน มีอินโฟกราฟิกนะคะ หรือถ้าจะเป็น Twitter คุยกับหมอก็ที่ธิดาการนะคะ ที เอช ไอ ดี เอ เค เอ อาร์ เอ็น และแน่นอนที่สุดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ในช่องทางที่คุณฟังด้วยนะคะ พบกันใหม่วันศุกร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต